ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับมานี่ ชีวิตหลังพวงมาลัยคือเก่าคือเก่าครับนี่ มาขึ้นงานแล้วตอนนี้ งานงานใหญ่งานใหญ่นะครับ มวลละ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโล ครับ ร้อยยี่สิบสี่กิโล ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วครับ ยี่สิบ ยี่สิบม้วนครับ กับปูนถุงละยี่สิบห้า กิโลหนึ่งเลท นะครับเนี่ย ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมส่งเตรียมส่ง ม้วนนี่ม้วนละ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลครับเนี่ย ต่อม้วนครับ ยี่สิบม้วน เตรียมส่ง ที่ประสงค์ใส่ ทางไหนติดตามครับผม ครับตอนนี้ ห่อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมออกเดินทาง ไปจุดหมายปลายทางคือ โรงพยาบาลการุณเวชครับ นี่ โรงพยาบาลการุณเวชนะครับ แถวอยู่แถวตลาดไทยหมดแล้วครับ ไป เดินทางครับผม
เปิดเปิดดูข้างใน
เซลเซลครับกระเป๋า
ได้จ้ะเปิดได้เลยจ้ะ
เซลหกร้อยครับนี่กระเป๋าเดินทาง ใบละหกร้อย ดูดูดูเสียดูข้างในนะ
กว้าง นี่
กว้างไหม โอ้โห
นี่
ครับดูข้างในกว้างดีครับ
กว้าง ใหญ่
ใส่หน้าจะได้ประมาณสิบกิโล กระเป๋าเดินทางครับเซลหกร้อยบาท
ใบ ใบประมาณเนี้ยกระทัดรัดกำลังดีค่ะ
อืม อืม
อันนี้ยี่สิบนิ้วค่ะ
อืม
อ๋อยี่สิบนิ้วครับนี่
จ้ะ
ยี่สิบนิ้วครับกระเป๋าเดินทาง
นิ้ว
ล่องเหนือล่องใต้ไปต่างดงต่างประเทศได้หมดครับเนี่ย
ไปอาทิตย์หนึ่งได้นะ
อืม
อืม
นี่ครับมีหมดผ้าปูที่นอน
จ้าร้อยเก้า
กระทุงกระทะเสื้อนุ่งเสื้อในกางเกงบงบ็อกซ์บ็อกเซอร์มีครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ อืม
แต่ไม้ม็อบก็มีนะคะ
นี่ไม้ม็อบก็มีครับนี่
จ้ะ
รองเท้าเสื้อ
จ้า
ร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้สองตัว
เหลือสองตัวเก้าสิบนะครับเนี่ย
แต่ตัวเก้าสิบสองตัวร้อยเจ็ดสิบ
ตัวนี้เก้าสิบ ผ่านตาสั่งเบิ้งครับ ว่าหนักจากกิโลตักตัน โอ้ กี่ตันเอ่ยกี่ตันเอ่ย เบิ้งครับคุณ โอ้ป้ายแดงกิโลเลย
เก้าตันห้า
ว่าถึง ว่าถึงสิบตันครับเก้าตันครึ่ง
ของเท่าไหร่ เก้าตันหก
รถหนักเท่าไหร่เสีย
สี่ตันหกห้าตันหกตันหกเจ็ดตันหกแปดตันหกเก้าห้าตันรถสี่ตันหก
รถสี่ตันหก
ประมาณห้าตัน
ของประมาณ ห้าตันกว่าๆครับ มุ่งหน้าสู่ ปทุม ไปครับเกิดทางด่วนเรียบร้อย ยิงยาว ไปเบิ่งสถานการณ์หน้างานสิว่าลงยากลงง่าย แบบเบิ่งครับเบิ่งด่านชั่งน้ำหนัก
ฮะ
ด่านนี่อะ
ใจมันขึ้นที่หลังพี่หรือขึ้นก่อน
หนักจากกิโล
ขึ้นที่หลังดิ
น้ำหนักเท่ากันบ่
เอา
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วถามไอ้ดิวไอ้ดิวบอกว่าไอ้ชัยยังไม่มาเบอร์ถามเบอร์ถาม แม่บ้านบอกชัยมาแล้วว่างั้น
น้ำหนักบ่ขึ้นไป
ผมไปส่งโกดังตรงกิ่งแก้วเมื่อเช้าอ่ะ มันให้ผมไปส่งกระเบื้องอะไรโกดังตรงซอยสิบสี่นะ
ใกล้ใกล้จะถึงแล้วครับถึง ลำลูกกาแล้ว
แล้วก็มาขึ้นลันจริงๆด้วย
อืมรถเป็นอย่างนอกบัตรเนี่ยคนกบเลยปุ่นนี่
เรียบร้อย
โอ้ อ่ารถแห่งไหลแห่งติดรถรถเป็นไปซิอีก
กระบะชอบเป็นนะกระบะ
เออพวก ส่วนมากอิสุเป็นเยอะ
มันคืออะไรวะอย่างเงี้ย
เขาเรียกเขา
ไอ้นั่นเหรอเทอร์โบขาดเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอะไรเขาเรียก
overrun วัน
เออ
โอ้บอกมันคืออะไรแกนเทอร์โบพังเหรอน้ำมันเครื่องเข้า
มันเครื่องเข้าหรือเปล่ามันรั่วเหรอเข้าหรือเปล่า ถึงแล้วจะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เบิ่งวิว มุมสูง บนสะพาน
โค้งไปนู่นแล้วปั๊ม
ห้างแมคโครแมคโคร
อ่าอ่านี่ก็
โอ้ยจวดแท้แล้วพี่ ครับ
สุน
มาถึงจุดไฮไลท์แล้วรถคันนั้นขับรถบดตีนี่เรียบข้าเนี่ย เฮ้ย จุดไฮไลท์ครับจุดชมวิวหมู่เนี่ย บุญรถหลายครับ นี่ครับ ตึกไฮไลท์ตึกคู่ตึกแฝดมาด้วยเนี่ย
ที่เก่าอีกแล้ว
ที่เก่าเวลาเดิม แต่คนละวัน <laughs> คุณครับ ดูวิวดูวิว นี่นะในเมืองเป็นจังซี่แหละในเมืองปทุมธานี ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วโรงพยาบาลการุณเวช โอ้โห
เจดีปานใช่ปะ
ถึงแล้วครับจุดหมายปลายทางของเรา โรงพยาบาลการุณเวชไปที่ไหน
จอดเข้าไปเลยเนาะ
มีที่จอดไว้ข้างใน มีที่จอดป่ะ
อยากแล้ว
จอดที่เดิมแล้วค่อยว่าไหม ถึงแล้วถึงแล้วมีที่จอดกันเนาะ ดูครับผู้สาวยืนรออยู่ บาย ตรวจสอบเดี๋ยวโรงพยาบาล พอดแล้วพอดแล้ว
ไปลงไปดูสิ ขึ้นไปเลยแล้ว
ถึงไหมเลย ถึงแล้วถึงแล้ว ลงกระเบื้องครับ ลงกระเบื้อง
สวัสดีครับป๋า
มันมันมันรอดได้เพราะว่าหรือว่าแบบเก่า
แบบเก่าครับคือเก่า
แบบเก่านะครับ
เออโอเคโอเค
ครับผม
ตอนนี้ได้ก่อนเนาะ
ครับผมครับผม
พอแล้วพอแล้ว
โอ้อันนี้โบนามาวางมันเกะกะแล้ว
อืม ไอ้นี่วางนี่ทำไม ที่ก็แคบโอ้ย นี่ครับเอาของไป หาลิฟต์ก่อนนี่ หาลิฟต์คือลิฟต์ครับ อันนี้ม้วนละร้อยยี่สิบสี่กิโลครับยี่สิบม้วนครับ เอามากองไว้นี่ก่อน แต่ลิฟต์รับน้ำหนักรับน้ำหนักได้ ห้าร้อยกิโลครับ ต้องขึ้นทีละสองม้วนสามม้วนครับ ถ้าเกินน้ำหนักขึ้นไม่ได้คือพัง นะครับมาของไว้ตรงนี้ นี่ครับ คุณ นี่ครับมาเบิ้ง ร้อย นะครับร้อยยี่สิบสี่กิโลครับ มันละร้อยยี่สิบสี่กิโล นะครับ ยี่สิบกว่าม้วน เอาของไปก็ดีก่อน ของเสร็จแล้วก็ทยอยขึ้นลิฟต์ครับขึ้นไปชั้นแปด ครับตอนนี้ได้ลงของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยขึ้นรถกลับบ้านครับ ปืน เดินทางไกลอีกมื้อนึงครับ พรุ่งนี้เจอกันที่เชียงใหม่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว กลับบ้านได้ครับผม พรุ่งนี้เจอกันที่เชียงใหม่ ครับเสร็จแล้วโอ้ผู้สาว
ระวัง
นี่ครับโรงพยาบาล เสร็จแล้วครับกลับบ้านได้ โอ้ เงี้ยแตกเงี้ยแตน ตัวจะได้เงินเขาครับ นี่ ตอนนี้บรรยากาศ สองโมงบ่ายสองโมงครึ่ง นะครับ บ่ายสองโมงสี่สิบ จะสามโมงแล้ว บิ๊กซี
แล้วกระเป๋ามาลงแล้วปะ
นะ
โจ
เอาไปแล้ว เซ็นเตอร์มันว่าบิ๊กซีเซ็นเตอร์วะเนี่ย
อืม ยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมเลยนะ ต้องทรงอีกเนี่ย
นี่เหรอ
เออมันต้องเป็นบิ๊กซีอย่างไอ้ตัวป้ายตัวใหม่อ่ะเห็นปะ
บิ๊กซีเหรอวะ
เปลี่ยนใหม่เด้บิ๊กซี
สีเขียวเหรอหรือไง
เออสีเขียวอ่อนๆนะ สลามเลยนะฉลาดในฉลามเอาพามาพันหัวเนาะอยู่ทะเลทรายอยู่นั่นคือว่า
โอ้ป้ายตลาดไทยบอกเบิ้งเครื่องเลยครับผม ตลาดไทยมาหาซื้อผักซื้อมี นะครับทางเขา
ซื้อมาม่า
ก็จะ แฉะเอาหรอก
อ่า สิมาปาดอล่อเลยละ
ครับผู้ใดสนใจรถแมคโครครับซื้อไปจอดเลนไว้บ้าน พูดนะ เอ็มอยู่